เฮ้ย สามคนพ่อแม่ลูกจะไปไหนกันเนี่ย
โอ้ย มาเตะแหมไม่ได้ไปเต้นอาราบิกอะไรนะ
จะไปไหนกันเนี่ยสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ย
พาแม่ไปส่งบ้าน
บ้านไหน
บ้านพักคนชราบางแค อุ้มลูกบอลมาเนี่ยจะให้เอาไปทอดกินกับข้าวไง
เออ
เน่เน่เล็กอย่างนะเราจะปั้นให้ไอเนี่ยไอ้ปังปอนเนี่ยมันเป็นแบ็คแฮม
โอ้ แบ็คแฮมหรือว่าหมูยอ เอ้ยงั้นขอเล่นด้วยคน
เล่นมาเนี่ย
เล่นด้วย
เอาเล่นจังเลยจังเลย เร็วอยู่ตรงนู้นเร็ว
ก่อนอื่นต้องเคลียร์บอล
ไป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 เอามาได้
มา
ไปไป
เอาละโอ๊ย
อ้าว
โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้ปังปอน นายเป็นเด็กที่สุดเข้าไปเก็บฟุตบอลมาเร็ว
ไปเลยไปเลย
ลูกลูก
ระวังอย่าให้เจ้าของบ้านเห็นนะ
เออ
โอเคไปเร็ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันใหม่
ๆจะเก็บได้เปล่าไม่รู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
ทำดีมาก
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรคุณมาจับลูกกับคุณทำไม
โอ้ยขอลูกเธอเหรอเนี่ย
ลูกผม
ข้างหลังก็สอนลูกใช่นะบ้านเบิ้ลคนอื่นจะเข้าไปนะขออนุญาตเขาก่อนแล้วค่อยเข้าไป
โทษครับโทษครับโทษครับ
สายไปแล้วสายไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ขอบอลคืนมาเล่นกันต่อนะ
เดี๋ยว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 อายุปูนนี้พูดขนาดนี้ยังไม่สำนึกอีกเลยไปหยิบของในบ้านคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าวิสาสะเกินไปต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านซะก่อนทำแบบนี้ก็ถือว่าบุกรุก
จะแจ้งความว่างั้นเถอะ
แน่นอน
โธ่บุกลงบุกรุกอะไรกันเจ๊แค่เข้าไปเก็บฟุตบอลเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้
ใช่
เจ๊จะไปแจ้งคงแจ้งความบุกรุกบุกรุกอะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอกเจ๊
อย่ามาขำๆเดี๋ยวเถอะ
เจ๊ไม่มีน้ำใจเลยจะมาแจ้งจงแจ้งจับอะไรไม่มีความผิดอะไรอยู่แล้ว
คุณก็น่าจะมีมารยาทหน่อยบอกลูกคุณที่เคาะเรียกหน่อยคุณป้าครับขอฟุตบอลหน่อยก็พูดมาสิ
โอ้เรื่องแค่นี้เขาไม่ฟ้องร้องกันหรอกไม่เชื่อปรึกษาอาจารย์ประมาณได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนักกีฬาทั้งนั้นเลย
ครับอาจารย์ครับ
โอลิมปิก
เล่นกีฬาต้านยาเสพติด
เป็นไงมีปัญหาอะไร
อ้าวอาจารย์ครับเราเตะฟุตบอลเข้าไปในบ้านคนอื่นเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่ไปเก็บออกมาใช่ไหมครับ
ก็ไปเก็บบอลเรากลับคืนมา
ก็ใช่
ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ไปลักทรัพย์ใครนี่
ใช่ฟังไปสิครับ
ถามแบบนี้ตอบได้แล้วว่า
หัวหมอสุดสุด
มาดิตกลงเข้าบ้านเข้าบ้านพี่น้อยเหรอ
ดิฉันจะบ้านค่ะ
อ๋อขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเข้าไปเก็บ
มาปีนรั้วแอบไปเก็บเลยอาจารย์
ไม่ได้ขออนุญาต
อ๋อไม่ขออนุญาตแล้วปีนรั้วบุกเข้าไปเก็บเลย
ครับผม
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายบอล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 
ยังไงครับอาจารย์
บุกเข้าไปในบ้านคนอื่นเขาโดยไม่เหตุอันสมควร
ใช่
ผิดฐานบุก
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ